ด้านหลังองค์พระมหาเจดีย์วัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหาร มีกลุ่มอาคารบนฐานไพทีที่ยกสูงขึ้นจากพื้นพระวิหาร เรียกว่าพระวิหารเก๋ง อาคารทุกส่วนตกแต่งแบบเก๋งจีน รวมทั้งงานจิตรกรรมฝาผนังเรื่องสามก๊กที่สวยสมบูรณ์ที่สุด วาดด้วยลายเส้นแบบจีน ภายในประดิษฐานพระพุทธมนุสนาถ พระพุทธรูปฉลองพระองค์สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระวชิรญาณวโรรส พระพุทธวชิรญาณ พระพุทธรูปฉลองพระองค์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระพุทธปัญญาอัคคะ พระพุทธรูปฉลองพระองค์สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ ซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสและสมเด็จพระสังฆราชเจ้าทั้งสามพระองค์ของวัด กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย